ถ้าสามารถช่วยได้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกมีโอกาสรอด แต่ว่าวันนี้มันเข้าสู่วันที่ หก จากเหตุการณ์ตึกถล่มแล้ว เขาก็มองว่าตอนนี้ต้องไม่ใช่เอาคนออกมาจากอิฐ ต้องเอากองอิฐกองปูนออกมาจากคน อย่างเมื่อวานช่วงเย็นคุณชาติชายไทยกล้า ที่ปรึกษาคณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติค่ะ เขาก็ให้ข้อมูลกับทางนักข่าวนะคะ บอกว่ามาถึงพื้นที่แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มปฏิบัติงานจริงจังเลย จนเวลาเนี่ยมันเลยร้อยชั่วโมงมาแล้วทำได้เพียงเอาร่างของผู้เสียชีวิตออกมา อย่างเมื่อวานได้เพิ่มหนึ่งราย แล้วมันก็เลยเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงสำคัญในทางการแพทย์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้กระบวนการเอาคนออกจากอิฐ คุณชาติชายมองว่ามันจบไปแล้ว ควรจะเป็นกระบวนการที่เอาอิฐออกจากคน มองว่าตอนนี้เหมือนเสียโอกาส เสียเวลาในการช่วยชีวิตคน เพราะศักยภาพของทีมกู้ภัยไทยตอนนี้ อุปกรณ์ต่างๆ ครบครันมากเทียบเท่ากับทีมกู้ภัยต่างชาติเลย แต่ว่ากลับมีการสั่งการที่มันไม่เป็นหนึ่งอันเดียวกัน ใช้ความรู้สึกในการค้นหา แทนที่ควรจะวางแผนปฏิบัติงาน อย่างเครื่องจักรอะที่ต้องมา standby อะวันหนึ่งค่าใช้จ่ายตั้ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่เหมือนไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าเลย
อีกคนหนึ่งคุณผู้ชมที่เราได้ไปพูดคุยเป็นคนที่ควบคุมเครื่องจักรหนักเป็นตัวแทนของเอกชนด้วยนะส่งเครื่องมือหนักมาพร้อมจะช่วยเต็มที่เครนขนาดใหญ่รถหนีบหนีบสำหรับหนีบไอ้แผ่นปูนเนี่ยเป็นตันๆเนี่ย
ค่ะ
รวมไปถึงรถแบ็คโฮเชื่อไหมฮะตั้งแต่เอามา standby แล้วช่วยเนี่ย ยกแผ่นคอนกรีตขนาดใหญ่ออกไปได้แค่แผ่นเดียวเพราะที่เหลือไม่มีการสั่งงานอะไรที่ชัดเจนเลย เข้าใจได้เรื่องเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกแห่งชีวิต แต่พอมันเลยมาแล้วเนี่ยมันต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอายังไงเอาเครื่องจักรมา standby หน้างานเหมือนมันไร้ประโยชน์เลย
ส่วนอีกหนึ่งตัวแทนเอกชนนะคะ ที่เอาเอาเครื่องจักรหนักเข้ามาสนับสนุนภารกิจ บอกว่าเขาก็เข้ามาถึงพื้นที่แต่ว่าจนถึงขณะนี้เขายังไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้เลย เพราะว่าต้องรอผู้ที่มีอำนาจอนุญาตให้เขาเอาเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้าพื้นที่แต่ว่าถ้าไม่ได้รับคำสั่งก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้าไปจุดนั้นได้
อืม ครับ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ยังถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมสาธารณภัยอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็รอเหมือนกันว่าเขาจะได้เข้าไปช่วยเหลือเมื่อไหร่
อืม อืม